อยากรู้รายใหญ่เก็บของอย่างไร อยากรู้ต้นทุนรายใหญ่อยู่ในช่วงบริเวณแถวไหน ซึ่งในการลงทุนนะครับ ถ้าพี่ๆครับเล่นหุ้นตามรายใหญ่ รู้จังหวะนะครับ รู้มุมมองของรายใหญ่นะครับ เราก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ง่ายขึ้น และก็มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแชร์ทริคและเทคนิคนะครับ การติดตามรายใหญ่นะครับ และเพิ่มความแม่นยำนะครับ ด้วยฟังก์ชัน OBV บวก RSI นั่นเองนะครับ เรียกว่าพี่ๆที่หาจุดซื้อจุดขายนะครับ ก็สามารถนำทริคและเทคนิคนี้นะครับ มา ประยุกต์ใช้ได้เลยนั่นเองนะครับ พี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจในเนื้อหานี้นะครับ ก็สามารถเอาเนื้อหานี้นะครับ มาฟังซ้ำได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ กับการติดตามรายใหญ่นะครับ และเพิ่มความแม่นยำด้วยฟังก์ชัน OBV นะครับบวก RSI กันนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหานะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ ในส่วนของมุมมองของรายใหญ่นะครับ หรือกลยุทธ์ของรายใหญ่กันก่อนนะครับรายใหญ่ของเขานะครับ ก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ในการเข้านะครับ ซึ่งเราก็จะแบ่งออกเป็น 5 ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกนะครับ ช่วงสะสม ช่วงที่2นะครับ ช่วงทดสอบ ช่วงที่3นะครับ ช่วงเขย่า ช่วงที่4นะครับ ช่วงลากราคา และก็ช่วงที่5นะครับ ช่วงทุบราคานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคำถามครับ ถ้าเกิดเป็นพี่ๆอะครับ พี่ๆจะเข้าซื้อในช่วงไหนนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็จะเข้าซื้อในช่วงนี้ใช่ไหมฮะ ช่วงสะสมนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเขย่านั่นเองนะครับ ซึ่งใน2ช่วงนี้ที่ผมบอกนะครับ เป็นช่วงที่ได้ราคาต่ำด้วยนั่นเองนะครับ เรามาเข้าใจกันก่อนนะครับ กับทั้ง 5 ช่วงนี้กันก่อนนะครับ ว่าของเขาครับมีอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากช่วงแรกนะครับ ช่วงสะสมนะครับ ช่วงสะสมเนี่ยครับก็จะเป็นช่วงที่ราคาของเขาครับ มีการลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ มีการย่อตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการย่อลงมาครับ รายใหญ่ของเขาก็จะเห็นแล้วว่า ราคาของเขาเป็นช่วงในราคาต่ำ รายใหญ่เขาก็จะเริ่มมีการเข้ามาเก็บนั่นเองนะครับ หลังจากเข้ามาเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะเป็นการทดสอบเลยครับ หรือการเทสราคานั่นเอง การเทสราคานะครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นนะครับ แต่อาจจะเป็นการขึ้นที่ขึ้นไม่ได้มากครับ แล้วอาจจะมีการย่อลงต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากเขาทดสอบราคาเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะมีการขยับใช่ไหมฮะ หลังจากทดสอบราคาเรียบร้อยแล้วครับ รายย่อยเขาก็จะมีการเข้ามาเก็บเพิ่มเติมด้วยนั่นเอง ซึ่งในช่วงนี้ครับ รายใหญ่ของเขาครับ ก็อยากสะบัดนะครับ เอารายย่อยของเขาออกครับ เขาก็จะเกิดการเขย่านั่นเองนะครับ ซึ่งการเขย่าครับ ราคาของเขาก็จะมีการย่อตัวลงมาด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากย่อตัวลงมาด้วยนะครับ ก็จะมีการเขย่าใช่ไหมฮะ เขย่าราคาของเขาก็จะมีการย่อลงมาด้วยที่ผมบอกครับ รายใหญ่ของเขาครับ ต้องการที่จะเอารายย่อยออกมาบ้างนะครับ ก็จะเป็นการเขย่านั่นเอง ซึ่งหลังจาก รายย่อยของเขาครับเริ่มออกมาแล้ว แล้วก็รายใหญ่ของเขาครับก็จะหาจุดเข้าซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อมาลากราคาเพื่อเป็นการทำกำไรในช่วงสุดท้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งการลากราคาและทำกำไรนะครับ หลังจากเขาทำกำไรได้เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะเกิดการทุบราคานะครับ แล้วรายใหญ่ของเขาก็จะเริ่มออกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าเกิดพี่ๆครับ ก็สามารถเอาฟังก์ชันต่างๆนะครับ มาดูได้นะครับว่า รายใหญ่ของเขาครับอยู่ในช่วงระยะเวลาช่วงไหนด้วยนั่นเองนะครับ เขาอาจจะอยู่ในช่วงหลังสะสมนะครับ ในช่วงนี้นะครับ หรือในช่วงหลังเขย่านะครับ เราก็สามารถเอาทั้ง ฟังก์ชันนะครับ volume นะครับ หรือฟังก์ชัน OBV อะครับ ที่ ฟังก์ชันนี้ครับ ก็มาดูจากการ เอา volume ใช่ไหมครับ มาคำนวณด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากสไลด์ถัดไปดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ที่อธิบายเลยครับว่าเราต้องดูมุมมองของรายใหญ่กันก่อนใช่ไหมฮะ ตัวฟังก์ชัน volume ของเขาอะครับ ก็บอกได้เหมือนกันนะครับ จากตัวอย่างเลยฮะ จะสังเกตได้ใช่ไหมครับว่าตรงที่มี volume เยอะอะครับที่ผมวงไว้เดี๋ยวผมจะวงให้เห็นนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมฮะที่มี volume เยอะนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงที่มี volume เยอะตรงนี้ครับเขาหมายความว่าราคาแถวนี้ครับ มีคนซื้อขายเยอะขึ้น ซึ่งตรงนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นช่วงที่รายใหญ่ของเขาเก็บของ ซึ่งถ้าเราอะครับจะเอามายืนยันอีกทีหนึ่งอะครับ เราก็จะมีฟังก์ชันนะครับมา confirm ในสไลด์ถัดไปด้วยนั่นเองนะครับ ที่บอกเลยครับว่าที่มี volume เยอะตรงนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันใช่ไหมครับว่ามีคนเข้าซื้อขายเยอะขึ้น แล้วก็บอกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามีรายใหญ่เข้ามาเก็บของนั่นเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันที่เราจะมายืนยันนะครับ ในตัวฟังก์ชันของ volume นี้ครับคือฟังก์ชัน OBV นั่นเองนะครับ ในตัวฟังก์ชัน OBV เนี่ยครับก็เป็นฟังก์ชันที่จะคำนวณจาก volume นะครับ และก็สามารถช่วยนะครับให้เรารู้ได้ว่าราคาตรงนี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าฟังก์ชัน OBV นะครับที่เราใช้งานนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน RSI นะครับที่จะมา confirm นะครับว่ารายใหญ่ของเขามีการเข้ามาเก็บของด้วยหรือเปล่านะครับ จากตัวอย่างเลยครับที่จะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่าราคาของเขาครับมันมีการย่อใช่ไหมฮะ ขึ้นย่อขึ้นในช่วงนี้นะครับ เราก็เอาฟังก์ชัน OBV อะครับที่เราจะรู้ได้ใช่ไหมครับว่า volume ของเขาอะครับที่ผมบอกเลยฮะ ช่วงไหนอะครับที่มี volume เยอะอะครับก็หมายความว่าช่วงนั้นที่มีรายใหญ่เข้ามาเก็บ เราก็เอาช่วงเวลาก่อนหน้านั้นนะครับ หรือเวลาจุดสูงสุดของ OBV อะครับมาบอกได้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นช่วงที่มีรายใหญ่เข้ามาเก็บนั่นเองนะครับ และจุดไหนอะครับที่เราจะสามารถดูได้อะครับว่าแล้วก็มา confirm ได้นะครับว่าช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ รายใหญ่ของเขาเป็นการลากราคาหรือ test ราคานั่นเองนะครับ คือช่วงที่นี่ครับ ตามนี้เลยฮะช่วงที่เส้น OBV ของเขาอะครับทะลุขึ้นจุดสูงเก่านั่นเองนะครับ ที่ผมบอกเลยฮะช่วงที่เส้น OBV ของเขาอะครับทะลุ ขึ้นจุดสูงเก่านะครับ เป็นช่วงที่ราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นช่วงที่รายใหญ่เข้ามาเก็บของด้วยนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะจากตัวอย่างเลยฮะที่ราคาเขามีการย่อขึ้นย่อขึ้นใช่ไหมฮะไปเรื่อยๆจนถึงช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นจากตารางกราฟอะครับ ผมเอาจุดเนี้ยครับเป็นจุดสูงเก่าอะครับ แล้วก็จุดเนี้ยเป็นจุดที่ราคาของเขาครับ สามารถทะลุขึ้น จุดสูงเก่าได้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันเลยครับ ถ้าเกิดเราอยากเอาฟังก์ชัน RSI ครับมาเป็นจุดยืนยันหรือจุด confirm ด้วยได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง RSI ตรงนี้ครับ เส้นสีขาวเนี่ยผมใช้เป็น RSI 14 นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรง OBV อะครับ เดี๋ยวผมมาย้อนกลับมาดูนิดนึงอะครับ จุด OBV อะครับ อีกจุดหนึ่งอะครับที่เราจะมา confirm ได้ครับว่ามีรายใหญ่เข้ามาเก็บของนะครับ คือจุดที่ OBV อะครับตัดเส้น AOBV นะครับหรือ average ของ OBV นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นจุด Golden Cross ใช่ไหมฮะ จุด Golden Cross ตรงนี้ครับก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าเป็นจุดที่รายใหญ่นะครับเข้ามาเก็บของเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่ผมบอกเลยฮะถ้าเกิดตรงนี้ครับพี่ๆก็สามารถเอาจุดเนี้ยมาเป็นจุดที่บอกได้เหมือนกันนะครับ ว่ารายใหญ่เข้ามาเก็บของใช่ไหมฮะหลังจากรายใหญ่เข้ามาเก็บของเรียบร้อยแล้วครับราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับ เนี่ยฮะจากตัวอย่างเลยเนี่ยฮะ เราตรงจุดนี้ครับเป็นจุดสูงใช่ไหมฮะราคาของเส้น OBV ของเขาครับสามารถทะลุจุดสูงณจุดนี้ได้นะครับ หรือเส้นสีขาวตรงจุดนี้ได้ครับ ก็บอกได้เหมือนกันนะครับ ว่ารายใหญ่เขาเริ่มมาเก็บของเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดเราอยากเอามาจุดมา confirm เพิ่มนะครับ เราก็เอาเส้น RSI ของเขาครับ ตีเหมือนกันเลยฮะเอาเส้น RSI ของเขาครับทะลุขึ้นจุดสูงเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากเขาทะลุขึ้นจุดสูงเก่าเรียบร้อยตรงนี้แล้วครับ ราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับ ที่จะให้พี่ๆครับมาดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดมีทั้งเส้นอะไรฮะเส้น OBV ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตลบนี้ก่อน มีเส้น OBV นะครับที่สามารถทะลุจุดสูงเก่าได้นะครับ แล้วก็เส้น RSI อะครับ ที่สามารถทะลุจุดสูงเก่าได้นะครับ เราอะครับก็จะสามารถนะครับหาหุ้นนะครับที่เป็นช่วงอะไรฮะที่ผมบอกเลยฮะช่วงก่อน ทดสอบนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนลากราคา 2 จุดนี้ได้ นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับกับเนื้อหานะครับการติดตามรายใหญ่นะครับ และเพิ่มความแม่นยำนะครับ ด้วยฟังก์ชัน OBV และ RSI นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดพี่ๆครับอยากเรียนเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ในตัวฟังก์ชันหรือ indicator ไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันบอกกันได้นะครับ พวกเรานะครับทีมงานอาจารย์ไพลินและทางอาจารย์ไพลินเองนะครับ ก็จะเอาเนื้อหาที่พี่ๆคอมเมนต์นะครับ มาเป็นเนื้อหาในคลิปถัดไปได้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดในวันนี้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ